สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะ
เออแม่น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 เออแม่นอีหลีเพิ่นสิได้กิน เพิ่นสิได้
น้องจาจาพารวยมื้อนี้มาทำบุญข้าวประดับดินเด้อค่ะเด้อวันพระ
สิได้เห็นลูกเพิ่นอยู่นี่เนาะเพิ่นก็สิให้เพิ่นไปพู้นมันก็สิไกลกว่าล่ะ
แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าค่ะ
บวชอยู่ไสลูกบวชอยู่ไส
มื้อนี้มาร่วมบุญกับวัด ศรัทธาธรรมเด้อค่ะเด้อ
ตัวละเนาะ
บ้านทรัพย์สมบูรณ์วัดศรัทธาธรรมค่ะมื้อนี้มาทำบุญกับพี่มาพรซายหยองพร้อมครอบครัวค่ะ
ใส่น้ำกินมา แต่ว่าก็อยู่บ้านเรานี่ล่ะติบ่ได้ไปทางใดก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาลูกหาเต้า
เอาบ่แข็งแรงอยู่เดี๋ยวนี้ หลายโพดมาเอาไปเลี้ยงแหน่แพะกับแพะ
ตอนนี้
ขายตัวละสามพันห้าแม่ม่านบักใหญ่เดือนหน้าก็คลอด
ญาติโยมกำลัง
หมูธรรมดาเรานี่บ่
รอเวลา
หมูกี้เฮานี่แหม
อ๋อ
อาจารย์เพิ่นจะลงมาจาก
มีเวลาอยู่ล่ะ
เอ่อกุฏิเพื่อมาทำพิธีแล้วค่ะเนาะตอนนี้ร่วมโตญาติโยมให้ครบเรียบร้อยแล้วก็รอเวลา
อาหารเศษ
เศษอาหารเนาะ
ค่ะ น้องจาจาก็จะถ่ายทำให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อถ่ายทำให้พี่น้องสุผู้สุคนทั่วโลกได้ชมไปนำกันเนาะเวลาเฮ็ดบุญมื้อนี้
ปีบางยานได้ปีหนึ่งพอดีล่ะผ่าตัด รังไข่ บ่แข็งแรง อยู่บ้าน
เฮาเนาะก็ยังดีล่ะคนเราต้องมีชีวิตต่อไปเนาะสู้ไป
โอเค
สู้ไปสู้ไปนี่ก็บ่แม่นนี่ก็
ไป
สุขภาพก็โอเคอยู่แต่ว่าก็ยากนำแนวอื่นอีกล่ะนั่นก็ได้หลายแนวมันบ่บ่บ่สมดุลหรอกคนเรามันมี
บ่มานำบ่แฟนบ่มานำบ่
บ่มาบ่เช้า
ค่ะ
มาด่วนอีกล่ะปีนี้ก็ได้
แม่ออก
มานำ
แม่ออกที่มารวมบุญ อันนี้ที่มาพรเพิ่นทักทายกับเพื่อนเพิ่นค่ะ เพื่อนสมัยเรียน ทักทายเพื่อนเพื่อนเพิ่น นี่ค่ะแม่ออกที่ที่มาล่อร่วมโตกันเฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันพระ แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ข้าวประดับดินทางภาคอีสานบ้านเฮาค่ะทางอุดรบ้านเฮาหรือว่าแถวภาคอีสานค่ะ อาจจะเป็นทางใต้เขาสิเอิ้นบุญเดือนสิบค่ะพี่น้อง ทางอีสานก็เอิ้นข้าวประดับดิน นี่ค่ะ แม่ออกเพิ่นก็เตรียมน้ำมาทำบุญ เตรียมของต่างๆแล้วแต่ค่ะแล้วแต่อยากเฮ็ดบุญหยังของดีๆเพิ่นก็สิเตรียมมา พี่แหลมสวัสดีค่ะมาทำบุญเหรอคะ
ทำบุญค่ะวัน
ตื่นแต่กี่โมงคะเมื่อเช้า
ตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
สาธุด้วยนะพี่
เอาบุญเต็มๆเลย
ได้บุญเยอะๆนะคะ ตอนนี้กล้องกลางวันชาแนลกำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ มาส่งแม่กับญาติๆจะกลับแล้ว <laughs> หนียิ่งหนียิ่งเจอเขาบอกอย่าหนี <laughs> สู้อย่างเดียว เขาอายกล้องค่ะเขาไม่ชอบออกกล้องเขาชื่อกล้องแต่เขาไม่ชอบออกกล้องค่ะ อันนี้เป็นพระประธานประจำวัดเด้อค่ะเด้อ พระประธานประจำวัด ทรัพย์สมบูรณ์วัดสัทธาธรรมค่ะ พี่ชัยเพิ่นก็จะมาร่วมโตกับผู้ใหญ่ค่ะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นก็จะมาร่วมหม่องนี้นะคะเด้อ นี่ค่ะ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่นำกันเพิ่นก็สิมาร่วมโตกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางวัดค่ะ อันนี้ก็ ญาติโยมมาชาวบ้านก็สิมาจุด เทียนบูชาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่พี่ชัยค่ะ ตรงนี้นะถูกแล้วอายมันเหมาะพอดีเลยบ่บ่เป็นหยังโอ้ขอโทษ อันนี้แม่ออกค่ะแม่ออกแม่สินจำวัดเพิ่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้แม่สินจำวัดเพิ่น แม่ออกคำวัดเพิ่นสินั่งอยู่โซนนี้ค่ะ อันนี้นะจำปีค่ะ คุณตาคุณนากันตลอดค่ะนาจำปีเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะแม่ออก เพิ่นมาถือศีล โอ้รถคันไหนห้องเนาะให้โชคให้ลาภอีกแล้วเด้อนี่เนาะ รถคันเก่าอีกเด้เนาะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะเคยถ่ายทำไปแล้ว รถเพิ่นดังอีกแล้วค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทาง แนวทางวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกหกค่ะเป็นแนวทางหนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะเพิ่นห้องอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะบริเวณบรรยากาศวัดสัทธาธรรม บ้านทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ เมื่อนี้น้องจาจามาวัดนี้อีกแล้วค่ะ วัดเจ้าของก็ให้เอื้อยไปให้พี่สาวไปวัดอ้ายอยู่บันดุงกะ ให้แม่กับน้องไปค่ะน้องจาก็เอาตัวเองมาหม่องนี้ค่ะมาเฮ็ดบุญกับพี่มาพรซายองเด้อค่ะเด้อ มารวมบุญกับเพิ่น โดนๆปีหนึ่งเพิ่นจังสิกลับมาเมืองไทยจักเทื่อหนึ่งก็มาเฮ็ดบุญกับเพิ่น ชาติหน้าก็สิได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบุญนำผู้ใดก็ชาติหน้าก็พ้อผู้นั้นนะคะ เอื้อยเพิ่นกำลัง จุดเทียน ขอพรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ สาธุนำเอื้อยเพิ่นเด้อ สาธุจ้า <laughs> เอาไหว้พระไปทางนี้สิถ่ายให้ สาธุเด้อ สาธุอนุญาตขอโทษครับปู่ <laughs> ออกรถปูบุญมีเทื่อนึง จ้ามาได้ร่วมตัวกันเทื่อนึงออกกล้องเลยปู ได้ออกกล้องเลย ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นลงปูเพิ่นลงจากเอ่อ กุฏิแล้วค่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดพิธีแล้ว ปูเพิ่นลงมาเพิ่นว่าปัดคือไทยคักแท้ปูเพิ่นว่า <laughs> น้องอาจารย์ ยืนขวางทางเพิ่น
อธิษฐานเอา
นี่ค่ะแม่ออกเพิ่น สาธุน้ำเพิ่นเด้อ ขอรางวัลที่หนึ่งเลยบ่จ้า <laughs> เลขตัวใดนะขอรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ให้แนวทางได้นี่นะให้แนวทางเพิ่นแน่มือนี่ล่ะ ตัว ตัวใดค่ะตัวใด <laughs> บ่บอกติ เพิ่นขอรางวัลที่หนึ่งเลยเพิ่นว่า ไหว้ขอพร จักหน่อยก็สิมีพิธีค่ะ สาธุ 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 สาธุเอา เอา พอคำวัดสิรวมเฮ็ดพิธีเด้อค่ะเด้ออันนี้พี่ชัยค่ะ อันนี้พี่ชัยเพิ่นไปคุยกับเอ่อพอออกคำวัดว่าสิถวายเวลาใดว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดพิธีก่อน ให้เพิ่นเฮ็ดพิธีเรียบร้อยก่อนว่าซั่น อันนี้ของน้องจาจาเด้อค่ะเด้อน้ำสามแพ็คนี่ น้ำสามพิษนี่ของน้องจาจาพารวยค่ะอนุโมทนาบุญของน้องจาจาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วก็ได้จังถวายข่อยเคยมาอยู่มื้อนั้น
เออแบบนั้น แม่นบ่เออเอาตาม
จ้า ให้ปู่เพิ่นเฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้วเฮาจังถวาย
เอาสนะเอาตามนั้น
จ้าปัจจัยคือกัน
แม่นบ่ปัจจัยพร้อม
แม่นน้ำคือกันเฮ็ดพิธีแล้วก่อน อาท้ายนี้น้องจาพารวยขอลงจาก คลิปเจอกันคลิปหน้าค่ะสาธุ